กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งหัวข้อเนาะจ้ะเนาะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะจ้ะเนาะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะจ้ะเนาะ ว่าจะเกิดอิหยังขึ้นกับกัลยาณมิตรทุกท่าน สั้นๆ กระชับได้ใจความ เจ้าเป็นคนดีเนาะจ้ะเนาะ เจ้าสวดบูชาองค์พระพิฆเนศอยู่เป็นประจำเนาะจ้ะเนาะ ต้องบอกจั่งซั้น บทบูชาท่านน่ะนะ เจ้าเฮ็ดดีแล้วจ้ะ สวดบทบูชาท่านแหน่เด้อจ้า หากผู้ใดห่างหายจากการปฏิบัติ สวดมนต์ก็เลย สวดบทบูชาท่านนำ ส่วนผู้ใดที่สวดแล้วก็ดีจ้า ดีจ้า เครื่องหมายโอมันขึ้นมาเลย แล้วก็เป็นคนที่ร่าเริงอะจ้า เจ้าเป็นคนร่าเริง ต้องบอกจั่งซั้น มักอยู่กับเสียงเพลงอะจ้า ต้องบอกจั่งซั้นเลย บ่มีหยังน่าเป็นห่วง หากเจ้าห่างหายจากการปฏิบัติเนาะจ้าเนาะ อันนี้จักระที่หนึ่ง ให้เจ้ากลับมานั่งสมาธิเด้อจ้าเด้อ เพื่อเชื่อมต่อองค์พระพิฆเนศท่าน เห็นบ่จ้า เจ้ามักเสียงเพลงดีดพิณก็เลย เป็นคนที่อารมณ์ดีอะจ้า ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มีความสุข ต้องบอกจั่งซั้นเลย อย่าลืม อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมนั่งสมาธิเพื่อเชื่อมต่อองค์พระพิฆเนศเด้อจ้าเด้อ ขึ้นมาสองใบเลย การนั่งสมาธิข้อยมาทางนี้เนาะจ้าเนาะ ข้อยสิอ่านแบบนี้เลยล่ะ หากผู้ใดห่างหายจากการปฏิบัติเนาะจ้า จักระที่หนึ่ง จักระที่สอง ให้นั่งสมาธิเด้อจ้า ขจัดพลังงานลบออกไป รับพลังงานใหม่ๆ เข้ามา เพื่อเชื่อมต่อองค์พระพิฆเนศเนาะจ้าเนาะ เอา ผู้ใดมักการอ่านไพ่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ติ๊งๆ ให้นำนี่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า อย่าลืมสวดมนต์นำเด้อจ้าเด้อ สวดบูชาท่าน เครื่องหมายโอมขึ้นก็เลย ผู้ลางคนสวดอยู่แล้วก็ดีจ้า เอา ส่ำนี้ละ